แฟนหนูบล็อกไลน์แล้วหนีไปแล้วค่ะทำไงดีคะอ่ะ ครูคมจะอธิบายงี้ คนคนหนึ่งบล็อกไลน์มันต้องการแสดงออกว่ามันไม่พอใจคุณอย่างยิ่ง มันต้องการแสดงออกว่าเนี่ยฉันต้องการตัดแกให้ขาดใดๆก็ตามแต่ แต่การที่คนคนหนึ่งจะกลับมา นั่นเกิดจากการที่คุณต้อง ตั้งค่าสมองของอีกฝ่าย โลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร พี่น้องบางบางครอบครัวสามปีที่แล้วทะเลาะกันเกือบตาย มาปีนี้ รักกันมากก็ได้ โลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ความคิดของมนุษย์แปรผันไปได้เสมอ หากมีอะไรก็ตามแต่มากระตุ้นครับ แสดงว่าไอ้ไม้เด็ดสำคัญเนี่ยที่คุณจะเปลี่ยนเกมนี้คือการกระตุ้นบางอย่าง กุญแจมันคือการกระตุ้นไม่ใช่การรอนะครับ คุณจำไว้นะครับหนึ่งคนที่บล็อกคุณมักจะมีบัญชีโซเชียลมีเดียอีกอันหนึ่งเพื่อมาส่องคุณอยู่ดี ในขณะเดียวกันเราโดนบล็อกเราก็มักจะไปสร้างบัญชีโซเชียลมีเดียอีกอันหนึ่งเพื่อไปดูอีกฝ่ายอยู่ดีครับ นี่มันคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพราะการบล็อกก็คือการโกหกอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆไม่ได้บล็อกนะ จริงๆยังแอบดูคุณ เพียงแต่ว่าแสดงออกว่าเนี่ย ต้องการกระแทกให้คุณเสียใจ หรือให้ส่งต่อความรู้สึกอะไรบางอย่างแย่ๆให้แก่คุณ ให้คุณกลัวหรือใดๆก็ตามแต่ สองอ่าเมื่อคุณรู้แล้วว่ามันยังแอบดูคุณ พออีกฝ่ายมาแอบดูคุณเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณ ทำอะไรให้อีกฝ่ายอยากปลด หนึ่งเปลี่ยนบุคลิกภาพของคุณลุคใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนลักษณะการแต่งตัว ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพใหม่ทั้งหมด ขอให้จำไว้ว่าคนเราเวลาเกิดความรักรักมาจากสมอง reptilian brain คนเราเนี่ยอยากได้ใครกลับมาเพราะคิดว่าคนคนนั้นคือรางวัลชีวิต คนมันไม่กลับมาหาคุณแน่นอน ถ้ามันคิดว่าคุณไม่ใช่รางวัลชีวิต คนมันคลั่งไคล้อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นรางวัลชีวิต คุณอยากโชคดีไหมอยากโชคดีครับ เพราะอะไรครับ เราคิดว่าการโชคดีคือรางวัลชีวิต ไอ้ต่อมความอยากได้ของมนุษย์ทั้งหมด เพราะมันคิดว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันอยากได้ ต้องเป็นรางวัลชีวิตเท่านั้นครับ หมายความว่าครับถ้ามันมาเห็นคุณแล้วคุณยังยังอยู่บุคลิกภาพแบบเดิมๆยังแผลยังแชร์เพลงเศร้าๆจะเป็นจะตายนะอยู่ไม่ได้จะขาดเอ่อ ขาดความสุขอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่ได้มันกลับมา มันจะเห็นว่าคุณน่ะน่าสมเพชไม่ใช่มันเห็นว่าคุณมีค่า เพราะไอ้ nucleus accumbens ตัวนี้ครับ มันจะอยากได้ก็ต่อเมื่อคุณคือรางวัลชีวิต แล้วถ้าวันนี้คุณเล่นให้ดีนะนะครับเซตภาพลักษณ์ให้ดีโชว์บุคลิกภาพของตัวเองให้ดีนะ มันจะยิ่งอยากปลดบล็อก และมันจะยิ่งอยากทักมาหาคุณเนี่ยอย่าผมต้องการเสื้อผ้านะที่อยู่บ้านคุณ คนเหล่านี้มันจะเริ่มขยับเข้ามา แต่คีย์อย่างเดียวคือทำให้สมองของอีกฝ่ายมองเห็นว่าคุณคือรางวัลชีวิตที่ไม่อยากถูกสูญเสียไป ซึ่งไอการที่เราจะเป็นรางวัลชีวิตเนี่ยจริงๆมันมีมันมี process นะครับต้องวิเคราะห์บุคลิกของอีกฝ่ายก่อนว่าเฮ้ยสมองของอีกฝ่ายนี่มันคิดไงหนึ่งเป็นพวกที่กินเร็วๆเดินเร็วๆไหมพวกเนี้ยเป็นพวกชอบลุย มันอยากได้รางวัลชีวิตอีกแบบนึงมันอยากเห็นภาพเอ่อบุคลิกภาพของแฟนในการโพสต์โชว์ในโซเชียลมีเดียอีกแบบหนึ่ง พวกที่ปะแป้งประทินผิวเซ็ตผมเซ็ตผมนะครับเอ้ยหวีผมเนี่ยทั้งวันนะครับมาร์กหน้าทาครีมอะไรต่างๆพวกนี้ครับ พวกนี้เป็นพวกต้องการการยอมรับถ้ามันเห็นภาพคุณในโซเชียลมีเดียที่เอ้ยตรงกับปมของมันมันจะยิ่งอยากได้คุณกลับมา อีกประเภทครับพวกที่ขี้เกรงใจเกรงใจคนอื่นใครขอให้ช่วยอะไรก็ตามแต่มันจะช่วยเขาหมดเลยครับอีกประเภทหนึ่งครับพวกที่ละเอียดละออทำอะไรก็ตามแต่ปัดกวาดเช็ดถูนะครับทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างพวกนี้มันเห็นภาพคุณอีกลักษณะหนึ่งมันจะยิ่งอยากได้คุณมากขึ้น คือเรื่องนี้จริงๆพูดวันนี้ก็ไม่จบนะเพราะครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าวิธีการดึงแฟนเก่ากลับมาพวกที่บล็อกหนีไปแล้วไม่ได้ติดต่อมาเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับพวกที่เออมันบอกว่าผมจะไม่กลับมาแล้วอย่างพวกนี้ครับความคิดคนมันเปลี่ยนได้หมดอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ดูแลความมั่นใจของตัวเอง แฟนเก่าจะยิ่งไม่กลับมาจริงๆครูคมมีสิบสองวิธีในการดูแลความมั่นใจของคุณเองนะแล้วแฟนเก่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสูญเสียคนนี้ไปไม่ได้ว่ะทำไมเขาไม่เหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยทำไมเขาดูมีความมั่นใจมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูดีมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูน่าสนใจมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูน่าค้นหามากขึ้นครูคมมีสิบสองวิธีครับ ใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสครูคมตามด้วยหมายเลขสามครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งให้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง เก้ ร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ สิบ ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย